ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเกษตรกรตัวน้อย นักเรียนสมุนพระราม และนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกฝ่ายชายชั้นม.1 ที่ได้เรียนรู้บูรณาการกับการทำกสิกรรมไร้สารพิษ โดยมีพี่ดาวสู่แสงพุทธ และสิกขมาศผาแก้ว เป็นผู้ดูแลสวนสามชั้น ให้เจริญเติบโตงอกงาม ไปพร้อมกับจิตวิญญาณของเด็กๆ ในบวรราชธานีอโศกแห่งนี้ค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ
ทำคุมฟางครับ ผมชื่อเด็กชายไกรวิทย์ทิพย์ทานทองชื่อเล่นชื่อเพลงอายุชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ อายุ 10 ปี เอาฟางมาแล้วก็คลุมข้างๆแปลง แล้วก็ใส่ใกล้ๆต้นไม้หน่อยประมาณนี้ครับ เพื่อเป็นการอบล้อมให้ความชื้นมันอยู่ใกล้ฟางครับ มันอยู่ใกล้กับต้นไม้ มันจะได้ไม่เหมือนไม่เสียน้ำไปให้มันระเหยออกไปครับ ไม่ให้ดินแห้ง กันหน้าดินแห้งประมาณนั้นครับ ก็สนุกดีครับบางวันก็ได้ทำงานแบบขนแกลบเทแกลบคุมฟางคุมฟางนี่จะง่ายที่สุดสำหรับผม บางทีก็ไปขนปุ๋ยถอนหญ้าถากหญ้าประมาณนี้ครับหลายอย่างอยู่ ได้รู้ว่าการทำกสิกรรมมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วก็ได้รู้จักการใช้จอบเสียมครับ บางทีถ้าได้ทำงานเป็นกลุ่มก็รู้จักการขบวนการกลุ่ม แต่ถ้าทำคนเดียวก็รู้จักการทำไวขึ้น เมื่อก่อนเป็นคนทำงานทำอะไรช้า ผมก็เลยได้ฝึกการทำความเร็ว ครับ
ผมชื่อเด็กชายเพชรวังนนทวงศ์ครับ อยู่ชั้นป.5 ครับ อยู่ทำงานสวนพี่ดาวครับ ก็คือตอนเช้าผมต้องมาเข้าทำงาน ก่อนอื่นต้องไปรวมตัวตอนตี 5ก่อนครับ แล้วจากนั้นก็ไปกินน้ำถั่วน้ำงา จากนั้นก็ มาทำงานสวน พอทำงานสวนเสร็จก็ไปเรียน8 โมงครับ
ช่วงเช้าก็จะเป็น ตอน6 โมงถึง8 โมงครับ ยกเว้นวันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยมีงานวันบวรครับ ส่วนตอนบ่ายก็คือตอน บ่าย 3ถึง4บ่าย 4 โมง ยกเว้นวันอาทิตย์เพราะมีชมรมครับ
ผมก็ได้มาทำงานก็รู้สึกสนุกครับดี บางครั้งก็เครียดครับที่พี่ดาวให้ทำงานหนักครับ ก็ได้ฝึกการ เอา บังคับตัวเองให้ทำครับ มันถ้าเกิดเราไม่บังคับตัวเองเราจะอยู่กับคนอื่นไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาแต่ใจอะครับ เราจะทำให้ เราไม่มีเพื่อน ไม่มีคนอยากจะอยู่ด้วย ครับ เราอยู่ร่วมกันดีกว่าอยู่คนเดียวครับ เพราะว่าการอยู่คนเดียวมันเหงาครับ เวลาเราอยู่ร่วมกันนะครับ เราก็จะดีกว่าการอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวจะทำให้ เหมือนเราไม่ได้ช่วยงานอะไรกันเหมือน อยู่ใครอยู่มันครับ ประทับใจการทำงานร่วมกันครับ เพราะว่าความสามัคคีอะครับ จะทำให้เราสำเร็จครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ดาวสู่แสงพุทธนิยมพุทธนะคะ ก็อยู่ประจำฐานนี้ฐาน หน้าโรงปุ๋ย มีบางทีก็เขาก็เรียกสวนสามชั้น ก็พี่ก็ ดูแลฐานนี้ ก็ พาเด็กทำงานทำแปลงทำทุกอย่างทำสวน แล้วก็พาเด็กขนวัตถุดิบขนปุ๋ยขนอะไร แล้วก็รดสวน คอยดูแลทุกอย่าง เก็บรายละเอียด เด็กเขาก็ช่วยเราด้วย บางทีเราก็ต้องพึ่งพากันอยู่ปลูกนี่ก็จะมีคนมาช่วยปลูก แล้วก็ต้นกล้านี่ท่านสิกขมาศท่านเป็นผู้ดูแล คือเราก็ช่วยท่านเป็นแรงอีกฐานหนึ่งค่ะ ก็ประจำเลยก็จะเป็น เด็กประถมปลายป.4 5 6 นะคะป.4 ก็คือน้องเพลงอังป.5 น้องเวียงวัง แล้วก็ป.6 นี่น้องดูดี ก็มีม.1 ชายเนี่ยจะได้ไปบ่อยที่นี่ ประมาณ 6-7 คนเนี่ย น้องสมุนพรามนี่มาตั้งแต่ ยังไม่สว่าง คือว่าเขารวมตัวตี 5ใช่ไหมคะ แล้วก็พบครุหรือว่าสมณะเชียงมาศเขาประมาณครึ่งชั่วโมงท่านก็ปล่อย บางทีเขาก็ไม่กินอะไรข้าวต้มอะไรหาเสริมเขาก็มาเลย เด็กเขาก็ช่วยเยอะนะคะ ขนปุ๋ยคุมฟาง พรวนดินนะว่าเราก็ไปเก็บอีกทีหนึ่งความละเอียด เราเป็นคนไม่ค่อยพูด ก็คือทำงานทำของเราทำให้ดี แต่ว่าพอเรามาทำกับเด็กอ่ะ เราต้องพูดต้องบอกต้องสอนเขาเยอะขึ้น แต่เราก็มันจิตวิญญาณเรายังไม่ได้เป็นครูมาก คือได้เรียนรู้กับเขาอะ เราก็ได้สอนเขาบ้าง ได้ฝึกทำบ้างดีกว่าเขาได้เล่นอย่างเดียว คือสมัยนี้อะ ขนาดพ่อแม่เป็นเกษตรกรรมทำงานหนัก คือไม่อยากให้ลูกลำบาก พ่อแม่ทำแต่ลูกก็ให้ลูกสบายให้ลูกอยู่บ้านเล่นเกม <laughs> เป็นไปตามยุคสมัยวัตถุนิยมอ่ะ แต่ พี่ก็ได้คือจากพ่อแม่พี่ก็คือ แต่ก่อนมันไม่มีอะไร ที่มันเยอะแยะขนาดนี้ คือมันมาเขาเรียกว่ามอมเมาเราอะแต่ว่าเด็กเนี้ยเขาได้ฝึกตั้งแต่เด็กก็คือเขาโชคดีมากเลย บางครั้งเนี่ยเหมือนเราจะรำคาญนะคะ ก็คือรำคาญเขาแต่เขาไม่มีจิตที่ว่าจะมารำคาญมาอะไรกับเราเขาก็เหมือนเราโมโหอย่างเนี้ยแต่ว่าเขาจะนิ่งคือเขาจะแบบไม่ได้อะไรเขาก็จะนิ่งเขาประทับใจเต็มที่ว่าเด็กที่เนี่ยเขาอยู่กับผู้ใหญ่ได้หลาย หลายจริตมากคือเขาสามารถอยู่ได้แล้วเขาก็ได้ฝึกเยอะ ก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ไปเจอผู้ใหญ่ หลายรูปแบบ แต่เราก็ได้ฝึกเราด้วย ก็เห็นใจค่ะทุกคนนั่นแหละ อยู่ร่วมกันต่างคนต่างฝึก
เด็กชายธนโชติ สาลีบูรณ์ครับ ชื่อเล่นชื่อปลื้ม อยู่ชั้นม.1 ครับ งานที่มาทำวันนี้ก็เป็นตัก พวกเศษไม้แล้วก็ผสมกับดินใส่หน้าดิน ของ แปลงครับ ส่วนวันนี้พวกเรามา ทำนะครับก็เป็นเกี่ยวกับการเพิ่มสารอาหารให้ดินทำให้ดินดีนะครับ แล้วก็วันนี้ความรู้สึกของพวกเราแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รู้ความที่ว่าพวกเศษไม้เศษอะไรมันสามารถ เป็นปุ๋ยของผักหรืออะไรต่างๆได้ครับ ก็วันนี้ไม่มีผู้ใหญ่ครับ แล้วก็ ส่วนวันบวรก็มีผู้ใหญ่อบอุ่นดี แต่ว่าวันนี้เราก็ทำงานแบบกับเพื่อนๆก็สนุกดีครับ ก็ประทับใจเพื่อนๆทุกคนว่าทำงานดีครับ
เริ่มครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษดา ยุทธาจันทร์ ชื่อเล่นชื่อกล้อง อยู่ชั้นม.1 ครับ เทดินใส่แปลงครับ อยู่สวนพี่ดาวครับ ผู้ดูแลก็พี่ดาวสุแสงพุทธครับ สนุกดีครับ แล้วมันก็เลอะด้วยครับ ต่างคนก็ต่างตั้งใจทำงานครับ ขยันขันแข็งกันดีครับ คือ พากันไม่เกี่ยงงานครับ ได้รู้จักความอดทนครับ พยายามที่จะไม่เหนื่อยครับ เพื่อว่า ดูเพื่อนด้วยครับ ถ้าไม่ได้พักพวกเราก็ไม่ต้องพักเหมือนกันครับ ประทับใจทุกคนครับ ที่ไม่เกี่ยงงานกันเลยครับ
ฐานงานนี้เรียกว่าฐานงานสวนสามชั้นนะคะ ซึ่งมีพี่ดาวสู่แสงพุทธเป็นผู้ดูแลสิ่งมากก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็แวะเวียนมาช่วยเป็นระยะระยะนะคะ ถามว่าเด็กมาที่นี่เด็กได้เรียนรู้อะไรเด็กเรียนรู้เรื่องของการทำแปลง การเตรียมแดแปลงเตรียมดินปลูกนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินถอนหญ้า นะคะ แล้วก็พากันปลูก คือม.1นี่อยู่กับเราเป็นปี ปีแรกก็จะให้เรียนรู้เรื่องของกสิกรรมนี่เป็นหลักเลยนะคะ ก็จะหมุนเวียนไปสวนนั้นสวนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอขึ้นม.2ม.3ขึ้นไปค่อยกระจายอยู่ตามฐานงานอุตสาหกรรมต่างๆ
วันนี้มาตักดินปลูกใส่แปลงครับ จะจัดทีมก็คือจะให้2คนไปตักดินปลูกครับ แล้วที่เหลือก็ มาเข็นรถเทดินปลูกใส่แปลงครับ สนุกดีครับออกกำลังกายครับ แล้วก็ หนักไปหน่อยครับ เพราะว่ามันเข็นรถแบบนี้มันก็หนักครับ เข็นยากมากครับ เวลามันตกหลุมก็เข็นออกจากหลุมยากมากครับ ถ้าเลี่ยงหลุมได้ก็เลี่ยงครับ แต่ถ้าเผลอตกไปแล้วก็ต้องใช้กำลังที่มีครับ ประทับใจทุกๆคนครับที่สามัคคีกันครับ
คือถ้าพูดถึงแล้วถ้าเทียบกับเราในยุคก่อนเนี่ยนะคะก็เด็กขนาดนี้นะคะในยุคสมัยแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ คือทำไปเล่นไปอาจจะดื้อบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของเด็กเด็กไม่ดื้อไม่ใช่เด็กแล้วแหละนะคะเด็กไม่บอกยากไม่ใช่เด็กแล้วแหละนะคะคือเด็กเขาก็มีความฉลาดในตัวแต่ว่าถามว่าคือ ทำไปเล่นไปก็เป็นเรื่องธรรมดาเราไม่ได้คิดมาตรงนี้แต่ว่าให้เวลาทำงานก็ให้รู้ว่าทำงานนะเราก็ให้เรียนรู้ให้จริง นะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาถือว่าใช้ได้นะคะถือว่าใช้ได้ทำงานเรียกว่าเราก็ได้อาศัยพึ่งพาเด็กๆนี่แหละ ช่วยกันเตรียมการช่วยกันปลูกอะไรเงี้ยนะเพราะทุกอย่างนี้เรามีพี่ดาวสุเสียงผู้ดูแลคนเดียวใช่ไหมคะแล้วก็มีผู้ใหญ่แวะเวียนมาช่วยแล้วก็อาศัยนักเรียนให้เขาได้เรียนรู้คือทำไปด้วยกันเลยมันเหมือนส่วนของเขาเลยอ่ะ พี่พาทำอะไรก็ทำไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ พาปลูกก็ปลูกพาถอนก็ถอนพาเก็บก็เก็บพาเตรียมก็เตรียมอะไรเงี้ยนะคะคืออาจจะไม่ได้เป็นวิชาการอะไรแบบ ขึ้นบอร์ดแต่ว่าก็จะมีนะคะท่านเมืองแม่ก็จะพานักเรียนมาบูรณาการว่าช่วงนี้เขาจะบูรณาการเรื่องอะไร เขาอยากจะบริการเรื่องของการทำอะไรนะผักโรงในโรงเรือนโต๊ะปลูกผักหรือว่าปลูกกะหล่ำปลีอะไรเงี้ยนะคะก็จะไปหาข้อมูลว่าการปลูกกะหล่ำปลีต้องเตรียมการอย่างไรอะไรต่างๆเขาจะไปบูรณาการทั้งเวลาบูรณาการเขาจะทำแบบทั้งชั้นเรียนเลยนะคะ ค่ะก็ให้เขาเลือกเอาว่าจะเอาอะไรในแต่ละช่วงนะคะ ก็จะได้เรียนรู้ครบทุกกระบวนการ แปลงฝั่งนี้คือ ที่ปลูกสามชั้นเนี่ยที่ว่าสวนสามชั้นนี้นะคะ ชั้นแรกนี่เราปลูกกินพวกผักกาดผักอะไรไปก่อนใช่ไหมคะ ไม่นับตรงนี้นะตรงนี้ปลูกไปแล้วหลายรอบนะคะตรงกลางอันนี้คือส่วน ชั้นแรกคือเรากินผักกาดขาวไปแล้วนะคะชั้นที่สองคือจะเป็นมะเขือเทศละฮะ ชั้นที่สามต่อไปอย่างเหมือนฝั่งโน้นที่จะเห็นชัดเจนเพราะว่าพอเรากินไปเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นพวกบวบพวกอะไรต่างๆพวกพืชค้างซึ่งเราเป็นเรียกว่าทำค้างถาวรไว้นะคะตรงนี้แล้วก็ถึงเรียกว่าสามชั้นเพราะว่าคือเราปลูกผักอะไรนะผสมปนเปกันอย่างน้อย3อย่างอย่างกินอย่างพวกผักกาดผักอะไรประมาณ เดือนนึงก็ได้กินแล้วนะคะได้มาก40วันนะคะแล้วพอกินนั่นเสร็จก็จะมากินนี่ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นชั้นๆชั้นๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นหมุนเวียนไปตามฤดูกาลแต่ปีนี้ถ้าพูดถึงแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างก็ถือว่าพอใช้ได้แต่ว่าก็จะมีโรคมากหน่อยที่เราเห็นมะเขือเทศนี้นะคะ ลูกดกมากเลยนะคะแต่ว่าก็จะเป็นโรคใบไหม้ซึ่งเราไม่ถ้าเรามองมาดูฝั่งนี้นะคะ เนี่ยถ้าเพื่อนผู้ชมเห็นตรงนี้นะคะมันดกมากถ้าสมมติว่ามันไม่เป็นโรคใบไหม้เนี่ยนะคะ เราก็จะได้กินนานมากเลยนะเนี่ยมันจะดกกับเป็นกันทั่วไปเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคใบไหม้แต่ว่าก็ยังมีผลผลิตให้เราได้รับประทานนะคะ ยังมีให้เราได้กินนะคะ อยากจะพูดถึงตรงที่ว่าคือเขามีโอกาสที่ดีมากนะคะทำไมถึงมีโอกาสที่ดีเขาได้มาอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดีนะซึ่งมีพ่อครูสมณโพธิรักษ์เป็นประธานการศึกษาเป็นประธานของชาวอโศกถือว่าเขามีความโชคดีมากเลยก็อยากจะให้ตั้งใจมันจะเป็นเรื่องของการเรียนของการทำงานคือถ้าเราตั้งใจมันก็จะส่งผลต่ออนาคตของเราเองนะคะถ้าให้มีความตั้งใจให้มากขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ความสำเร็จก็ย่อมไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ
อโศกเราเนี่ยแสดงให้โลกเห็นแล้ว เราใช้ความสงบ ใช้ความดีงามใช้เมตตากรุณา ใช้ยอมตายยอมเสียสละ ไม่มีการจะไปข่มเหงใคร ไม่มีการจะไปฆ่าใคร ไม่มีการจะไปจัดการใคร จัดการตนเอง ตัวเราเองก่อน เราก็สร้าง อาหาร และเราก็ มุ่งหมายทำความดีให้ปรากฏเท่านั้นเอง ที่ทำดีให้ปรากฏก็คือสร้างสรรค์ สร้างสรรค์ ทีนี้อโศกเราได้แสดงแล้วสมบูรณ์แบบก็คือสร้างอะไร สร้างน้ำใจ เอื้อเฟื้อเจือจานเกื้อกูล ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ความช่วยเหลือ ให้อาหาร ให้ความรู้ ให้คุณธรรม
การปลูกจิตสำนึกให้เด็กๆมีคุณธรรม คือรากฐานสำคัญที่ชาวอโศกได้พยายามพากเพียรปฏิบัติ รดน้ำพรวนดินให้ต้นอ่อนของพุทธได้เติบโต สามารถพึ่งตนจนเป็นที่พึ่งให้ผู้อื่นได้ต่อไปค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ รายการเยาวชนยุคพอเพียงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ลูกแรงองอาจพยอง โบยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ